ก็สวัสดีชาว SpursMan ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวเพิ่มเติมของท็อตแนมฮ็อทสเปอร์กันเล็กน้อยนะครับ ข่าวกลางสัปดาห์นะ ก็หลักๆแล้วเนี่ยข่าวก็จะเป็นพวกขาออกซะส่วนใหญ่แล้ว แต่ว่าก็ยังมีข่าวลือขาเข้าอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าน่าติดตามเหมือนกัน ต้องบอกว่าช่วงโค้งสุดท้าย สอง สัปดาห์สุดท้ายก่อนที่จะปิดตลาดนะครับ ก็เรื่องมาที่ข่าวแรกเลยก็คือแน่นอนตอนนี้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับนักเตะรายที่ เจ็ด ของเรานะครับเดสตินีอูโดกี้นะครับแบ็กซ้ายครับจากอูดิเนเซ่นะครับค่าตัวเนี่ยประมาณ สิบห้า ล้านปอนด์นะครับแล้วก็เซ็นกับเราเนี่ยยาว ห้า ปีนะครับแต่ว่าทางสเปอร์เนี่ยจะปล่อยให้อูดิเนเซ่ยืมก่อนนะครับอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับก็เหมือนตอนแรกเนี่ยผมอยากดูฟอร์มตอนที่เขาตอนที่อูดิเนเซ่กำลังจะเตะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องมาเหมือนแบบเดินทางมาตรวจร่างกายก่อนก็เลยยังไม่ได้ลงสนามนัดแรกนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บอะไรอย่างนี้อูดิเนเซ่ก็เลยให้นักเตะเนี่ยมาตรวจร่างกายเรียบร้อยอะไรก่อนหลังจากนี้ก็ถ้าจะตามดูฟอร์มน้องเนี่ยก็ต้องจะต้องไปดูกันที่เซเรียอาอีกทีหนึ่งนะครับข่าวต่อมานะครับจะเป็นล็อตใหญ่นะนักเตะที่มีข่าวว่าจะออกของทีมเรานะครับเริ่มจากที่ฝั่งซ้ายก่อนโจวานนี่โลเซลโซนะครับตอนนี้ก็ย้ายไปร่วมกับเบรอัลตามที่หลายๆคนคาดไว้แต่ว่าในดีลของโลเซลโซเนี่ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนแล้วก็ยังไม่มีอะไรที่มันแน่นอนนะครับก็แต่ว่าตอนเนี้ยเจ้าตัวเนี่ยไปด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลนะครับแล้วก็เท่าที่ดูนะเท่าที่ผมหาข้อมูลมาคือยังไม่มีออปชั่นในการซื้อขาดเป็นยืมล้วนๆนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะสามารถยกเลิกการยืมตัวได้ในเดือนมกราซึ่งถ้าตลาดมกราเนี่ยมีทีมไหนมาขอซื้อเนี่ยแล้วโลเซลโซเนี่ยรู้สึกว่าโอเคอยากจะย้ายทีมก็สามารถยกเลิกการยืมตัวได้ตั้งแต่ตลาดมกราเป็นต้นไปเลยก็สามารถย้ายทีมได้เลยนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยฟอร์มของนักเตะโลเซลโซเนี่ยกับเบรอัลในฤดูกาลนี้หรือว่าแม้กระทั่งในบอลโลกเนี่ยถ้าฟอร์มดีก็อาจจะมีทีมมาสนใจในตัวโลเซลโซนะครับก็ต้องรอติดตามยาวๆเลยนะสำหรับมหากาพย์โลเซลโซนะส่วนคนที่สองเนี่ยรู้สึกว่าอาจจะเป็นข่าวดีสำหรับแฟนสเปอร์หน่อยครับก็คือตอนนี้ตองกีเอ็นนอมเบเล่ครับมีข่าวว่านาโปลีเนี่ยสนใจที่จะยืมตัวบวกออปชั่นซื้อขาดนะครับซึ่งตอนนี้ทางสเปอร์กับเอ่อนาโปลีเนี่ยคุยกันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ด้วยดีนะตามข่าวที่เขาเขียนมาคาดว่ายืมตัวเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆหนึ่งล้านยูโรนะครับส่วนออปชั่นซื้อขาดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามสิบล้านยูโรแล้วก็ค่าเหนื่อยเนี่ยเป็นทางนาโปลีที่จะช่วยเราจ่ายนะไม่ใช่จ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าในสัดส่วนที่จ่ายเนี่ยอาจจะมากกว่าสเปอร์ในระดับหนึ่งเลยซึ่งก็ถือว่าโอเคกว่าที่เราจะไม่สามารถปล่อยเขาได้จริงๆนะเพราะว่าทีมที่จะสามารถจ่ายค่าเหนื่อยหรือว่าจ่ายค่าตัวของเอ็นนอมเบเล่ได้มันค่อนข้างที่จะน้อยจริงๆนะครับก็ถือว่าโอเคขัดตาทับไปก่อนจ่ายสักไม่เท่าไหร่ก็ยังพอลดค่าใช้จ่ายของทีมเราไปได้นะครับต้องติดตามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเจ้าตัวไปแก้ตัวกับฟอร์มในนาโปลีได้ก็อาจจะนาโปลีอาจจะซื้อขาดในราคาสามสิบล้านยูโรนะครับก็ถือว่าไม่เจ็บหนักสำหรับผมนะราคาสามสิบล้านยูโรไม่เจ็บหนักสำหรับตองกีเอ็นนอมเบเล่นะคนต่อมาคือคนที่สามนะครับไบรอันกิลเอ่อหลักๆตอนนี้ข่าวที่ออกมาเหมือนว่าสเปอร์เนี่ยไม่คิดที่จะปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะให้เจ้าตัวเนี่ยได้โอกาสลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ในซีซั่นนี้เลยซึ่งสำหรับผมเองเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยอาจจะอยู่ในเกณฑ์เดียวกับทางเชสเปนอาจจะได้ลงในบอลถ้วยอังกฤษหรือว่าอาจจะได้ลงในแมตช์ที่โอเคแหละเไม่ได้มีความสำคัญหรือว่าเปลี่ยนลงมาเป็นตัวสำรองเพื่อเพื่อทดสอบฟอร์มว่าถ้าไปกับชุดใหญ่จริงๆเนี่ยจะไปไหวหรือเปล่านะครับหลักๆข่าวของไบรอันกิลก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะอยู่กับทีมต่อในซีซั่นนี้นะส่วนจาเฟตทางก้านะครับหลังจากที่น่าจะส่อแววเอ่อชวดไปเอซีมิลานนะครับตอนนี้ก็มีข่าวกับมิลานอีกทีมหนึ่งนะก็คือ Sky Sport นะครับรายงานว่าทางอินเตอร์มิลานเนี่ยสนใจที่จะดึงจาเฟตทางก้าไปร่วมทีมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะซื้อตัวไปเลยหรือว่าจะยืมตัวบวกออปชั่นซื้อขาดนะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามข่าวกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนทางด้านของเซอร์จิโอเรกิลอนเนี่ยตอนแรกที่มีข่าวว่าทางเซบีย่าเนี่ยจะสนใจในตัวเรกิลอนใช่ไหมแล้วมันก็เงียบไปเพราะทางเซบีย่าก็ได้ตัวใหม่แล้วหลังจากนั้นก็มีทางไบรตันที่เสียทางมาร์โค คูเรย่าไปให้กับทางเชลซีใช่ไหมแล้วก็มีข่าวว่าไบรตันเนี่ยสนใจในตัวเรกิลอนเหมือนกันแต่ว่าล่าสุดเนี่ยน่าจะเกิดปัญหาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าทางไบรตันเนี่ยประกาศตัวเปบิสเอสตูปันยันอันนี้ถ้าอ่านผิดผมก็ขออภัยชื่อมันอ่านยากจริงซึ่งเป็นแบ็กซ้ายทีมชาติเอกวาดอร์นะครับจากเบียเรอัลซึ่งทำให้โอกาสที่ทางไบรตันเนี่ยจะมาดึงตัวเลกิลอนเนี่ยก็น่าจะไม่มีหรือว่าน้อยมากๆก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายเลกิลอนจะลงเอยกับทีมไหนยังไงนะเพราะว่าก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้ยังยังน่าเป็นห่วงอยู่ครับสำหรับทางด้านเซอร์จิโอเลกิลอนนะครับคราวนี้มาพูดถึงข่าวลือขาเข้ากันบ้างครับช่วงที่ผ่านมานะ The Atlantic รายงานนะครับว่าสเปอร์และ Nottingham Forest นะครับสนใจในตัวของเจมส์การ์เนอร์นะครับกองกลางของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็อายุเนี่ยยี่สิบเอ็ด ปีนะเป็นดาวรุ่งนะครับแล้วก็มีข่าวว่าแมนยูเนี่ยพร้อมจะปล่อยออกนะครับถ้าหากได้ข้อเสนอราวๆที่ประมาณสิบห้าล้านปอนด์นะครับขึ้นอยู่กับว่าเอ่อจะมีทีมไหนที่ยื่นในราคาที่แมนยูไนเต็ดพอใจก็อาจจะปล่อยตัวออกนะครับซึ่งหลักๆแล้วเนี่ย Nottingham Forest เนี่ยก็แน่นอนว่าคุ้นเคยกับการ์เนอร์มาอย่างดีเพราะว่าก็เคยยืมตัวการ์เนอร์ไปใช้งานใช่ไหมส่วนสเปอร์เนี่ยผมว่าอาจจะมีข่าวที่แบบมาเอี่ยวด้วยเพราะว่าก็เหมือนทางผมไม่มั่นใจนะว่าใครสนใจแต่ว่ามีข่าวว่าทีมสเปอร์เนี่ยสนใจในตัวเจมส์การ์เนอร์มาสักระยะแต่ว่าไม่ข่าวว่าสเปอร์เนี่ยสนใจในตัวเจมส์การ์เนอร์ซึ่งเกณฑ์ที่ทำให้เจมส์การ์เนอร์เนี่ยรู้สึกว่าผ่านเกณฑ์ของทางอันโตนิโอคอนเต้เลยก็คือส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับก็ถือว่าสูงมากๆในกองกลางนะสำหรับผมก็ต้องรอติดตามว่าเจมส์การ์เนอร์เนี่ยสุดท้ายจะลงเอยยังไงนะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะน่าสนใจข่าวต่อมาครับก็เป็นทางด้านของผู้รักษาประตูกันบ้างมีข่าวว่าสเปอร์นะครับสนใจในตัวเมริเย่ผู้รักษาประตูของลีดยูไนเต็ดไปร่วมทีมนะครับแต่ว่าทางเมริเย่เองเนี่ยก็มีทางแมนยูไนเต็ดนะครับที่ให้ความสนใจอยู่ด้วยเหมือนกันซึ่งถ้าถามผมเองเนี่ยก็อาจจะเป็นการดึงมาเป็นตัวแทนของฮูโกโยริสซึ่งผมก็น่าสนใจมากๆนะเพราะส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้แย่อะไรถือว่าดูดีผมก็ชอบในระดับหนึ่งเลยนะเมริเย่เนี่ยก็รอติดตามนะเพราะว่าถ้าดูจากอายุของทางฮูโกโยริสแล้วเนี่ยผมว่าเต็มที่ก็น่าจะอีกสักปีสองปีเนี่ยแหละครับก็น่าจะต้องเป็นช่วงที่จะต้องเปลี่ยนถ่ายแล้วนะครับข่าวลือสุดท้ายนะก็เพิ่งมาได้ไม่นานเลยนะครับก็คือตอนนี้สเปอร์นะครับสนใจในตัวของ ลุสลัน มารินอฟสกี้นะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วย เป็นกองกลางชาวยูเครนนะครับ อายุ ยี่สิบเก้า ปีของอตาลันตานะ โดยสื่อจากฝั่งอิตาลีเนี่ยรายงานว่าเออสเปอร์นะครับสนใจที่จะยืมตัวบวกเงื่อนไขในการซื้อขาดนะครับ แต่ว่าทางอตาลันตาเนี่ยต้องการที่จะขายขาดเนื่องจากว่านักเตะเนี่ยตอนนี้เหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียวนะทำให้ถ้าสมมติสเปอร์ไม่ซื้อขึ้นมาและนักเตะไม่ได้ต่อสัญญาเนี่ยเอ่อทางอตาลันตาเนี่ยอาจจะเสียหายหนักพอสมควรนะครับ ก็ต้องรอติดตามดูว่าจะลงเอยยังไงนะสำหรับมารินอฟสกี้นะครับข่าวสุดท้ายอ่ะพูดถึงเด็กเก่าเราหน่อยครับ ก็คือตอนนี้เดเล่อาลี่ส่อแววว่าจะต้องหนีออกจากทอฟฟี่สีน้ำเงินนะครับ มีข่าวว่าอาลี่นะครับอาจจะนะครับมีโอกาสที่จะได้ไปร่วมทีมกับเบซิกตันนะครับแบบยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดนะเพราะว่าซึ่งทางเอเวอร์ตันเองเนี่ยเหมือนก็จะไม่ได้ติดขัดอะไรนะ เหมือนกับดีลนี้ก็พร้อมที่จะให้เดเล่อาลี่เนี่ยเป็นคนตัดสินใจว่าจะย้ายหรือไม่ย้าย ก็ปัจจัยหลักๆที่ทำให้อาลี่อยากจะย้ายเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเป็นโอกาสลงสนามที่เจ้าตัวก็ยังไม่ได้โอกาสมากนักในตอนที่อยู่เอเวอร์ตันตอนนี้นะครับก็ต้องดูว่าสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวจะตัดสินใจยังไงจะสู้ต่อที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษไหมหรือว่าจะย้ายทีมเพื่อไปหาโอกาสที่ดีกว่านะครับก็หวังว่าเจ้าตัวจะกลับมาได้นะเพราะว่าเอาจริงๆอะฟอร์มผมว่ามันมันหายแบบน่าตกใจมากๆเลย ซึ่งสำหรับผมอะรู้สึกว่าเดเล่อาลี่กับทางดอนนี่ฟานเดอเบกอะคล้ายๆกัน คือเป็นนักเตะที่ต้องใช้แผนเฉพาะทางเฉพาะแบบเท่านั้นถึงจะทำให้เขาเนี่ยเล่นได้ดีกว่าปกตินะ ซึ่งก็ต้องอยู่ที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะปรับตัวหรือว่าพัฒนาแก้ไขในจุดที่ตัวเองยังไม่เก่งพอได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับเดเล่อาลี่นะ เพราะเดเล่เองก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ผมชื่นชอบในยุคปอเชติโน่เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับข่าววันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงนะครับ เกี่ยวกับขาออกขาเข้าที่ใกล้จะถึงช่วงกำหนดเส้นตายแล้วนะครับสำหรับตลาดในซัมเมอร์นี้ก็แสดงความคิดเห็นไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมตามอ่านตามกดไลค์เหมือนเดิม สุดท้ายนี้ก็ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง SpursMan ด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ